สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผมไม่ใช่เกียงนะครับอิฐพันปีนะครับผมตัวนี้นะครับอิฐพันปีนะครับเพิ่งเคยได้เห็นนะครับเห็นครั้งแรกนะครับผมก็ว่าอิฐตัวนี้นะครับแกร่งนะครับก็เผาที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศานะครับซึ่งอิฐมอญนะครับอิฐมอญที่เป็นก้อนเล็กๆนะครับก็จะเผาไม่ถึงนะครับจะเผาอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยองศานะครับความแกร่งก็จะไม่ได้แบบนี้นะครับความแกร่งไม่ได้ดังเก่งๆเนี่ยอย่างนี้ดังไหมครับผมก็นี่นะครับเป็นอิฐนวัตกรรมใหม่นะครับมีระบบล็อกด้วยนะครับผมระบบล็อกนะครับตัวนี้นะครับอันนี้นะครับผมบอกว่าเป็นตัวผู้นะครับด้านนี้เป็นตัวผู้ด้านนี้เป็นตัวเมียนะครับก็สามารถนะครับนี่วางเทินกันแบบนี้ได้นะครับ ก็วิธีการก่อนะครับก็จะสลับซึ่งเป็นแบบนี้นะครับก็อิฐก้อนใหญ่นะครับเวลาการก่อนะครับก็ไม่เปลืองเวลานะครับผมก็ใหญ่พอๆกับอิฐบล็อกเลยนะครับก็ความแกร่งแข็งแรงนะครับผมคิดว่านะครับมีเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับผมอิฐอันนี้นะครับแข็งแรงมากๆนะครับดูรูก็จะมีเหมือนเป็นกระดูกเข้าใจไหมครับนี่กระดูกนะครับตลอดข้างในนะครับยันข้างข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ที่แน่ๆนะครับผมก้อนใหญ่กว่าอิฐมอญแน่ๆนะครับอิฐมอญนะครับก็ก้อนเท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับก็อันนี้นะครับก้อนเดียวประมาณอิฐมอญสิบก้อนการก่อนะครับก็จะใช้เวลาน้อยกว่าอิฐมอญแน่นอนนะครับผมถามว่าแคะแซะแงะจะใช้ปูนอะไรก่อนะครับผมจะใช้ปูนทั่วไปเลยที่เขาใช้ก่ออิฐนี่แหละทรายหยาบนะครับแต่จริงๆนะครับก็สามารถใช้ปูนกาวที่ปูนกาวที่เขาใช้ก่ออิฐมวลเบานะครับก็มาสามารถก่อได้เหมือนกันนะครับซึ่งอิฐอันนี้นะครับก่อไปมั่วๆก็โชว์ได้นะครับผมนี่ครับลายนะครับที่เขามีไว้เป็นเส้นๆแบบนี้เอาไว้ฉาบนะครับผมเกาะยึดแน่นติดดีนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าแคะแซะแงะจะฉาบให้ดูหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เอาขั้นตอนการก่อไปก่อนแล้วกัน ก็นี่นะครับผมถึงหน้างานนะครับก็แคะแซะแงะนะครับก็จะเอาอิฐนะครับมาวางลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการวางอิฐนะครับผมก็เราจะเผื่อไอ้ข้างในนะครับก็เวลาถ้าเราจะฉาบนะครับเท่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับส่วนด้านนอกนะครับเราจะเว้นไว้นะครับเราจะเว้นที่เสาไว้นะครับประมาณครึ่งเซนนะครับเพราะว่าอิฐตัวนี้นะครับก็ลักษณะข้างๆนะครับเป็นร่องหวีนะครับผมก็จะ ให้ปูนยึดเกาะดีนะครับผมนี่ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะได้แนวนะครับนี่ครับก็ตรงนี้เราจะเว้นไว้ฉาบแล้วกันนะครับวิธีการจะก่ออิฐนะครับเราก็ต้องวางหัวโน้ตแล้วก็หัวนี้นะครับลักษณะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ครึ่งเซนเหมือนกันนะครับตีเต้าเส้นนี้นะครับพี่กด พี่กดนะครับทำไมหนีไปกินข้าวโพด เวลากินตั้งนานไม่กินนะครับนี่พี่กดเป็นไงนี่นะครับ ดูแนวนะครับดูแนวโอเคพอได้แนวนะครับก็ดีดนะครับดีดเลยดีดไปแล้วนี่ครับเส้นสวยไหมก่ออิฐบนกระเบื้องนะครับผมไม่ใช่ก่อไปเลยส่งเดชอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมก่อไปเลยไม่ได้นะครับเราต้องเจาะนะครับเจาะที่กระเบื้องเพื่อที่จะฝังเหล็กก็เขาจะเทพื้นปูนขัดหยาบเอาไว้นะครับก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องแล้วมาก่อตัวนี้นะครับก็สวยงามเหมือนกันแต่อันนี้นะครับเราใช้ในหน้างานจริงซึ่งแคะแซะแงะนะครับปูพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะใช้แนวดิ่งนะครับผมซึ่งเราจะใช้วิธีการก่อเลาะเสานะครับพี่กดแปดเซนครึ่งข้างบนนะครับก็จะดึงตลับเมตรเข้าไปในนี้แปดเซนครึ่งเหมือนกันนะครับผมวิธีการก่ออิฐนะครับผมต้องทำแบบนี้นะครับแผงถึงจะตรงแล้วก็ใช้ได้นะครับนะครับนี่นะครับผม วิธีการก่อนะครับก็แคะแซะแงะนะครับใช้ปูนก่อทั่วไปนะครับอิฐพันปีนะครับผมก็สามารถใช้ปูนกาวและปูนก่อได้ทั่วไปเลยนะครับหาซื้อได้ง่ายตามบ้านนี่แหละลักษณะการก่อก็ไม่ยากเหมือนก่ออิฐทั่วไปนะครับนี่ลักษณะแบบนี้เลยก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับปาดขี้ปูนออกด้วยนะครับก็ถ้าจะใช้อิฐโชนะครับยังไงก็ล้างให้เอี่ยมแล้วกันเรานะครับใช้เชือกนะครับเป็นครูนะครับเป็นครูเพื่อ จะปรับระดับก้อนแรกนะครับแนวอิฐนะครับไม่มีโค้งงอนะครับดูสันนี่นะครับ อ่าสวยงามนะครับก็อย่าลืมเก็บขี้ปูนด้วยนะครับเดี๋ยวคนฉาบเขาจะมาบ่นเอานะครับนี่นะครับได้ลักษณะสองก้อนแบบนี้นะครับเราก็จะทำการยึดนะครับเฉพาะที่เป็นพื้นกระเบื้องนะครับแบบนี้ต้องทำแบบนี้ครับพี่กด ครับลักษณะเหล็กที่เป็นแบบนี้นะครับก็เราก็จะก่อไปได้เลยก่อไปตามปกติเลยนะครับ
แล้วเหล็กเนี่ยที่จะเจาะเนี่ยมันต้องใช้ระยะห่างขนาดไหนอะ
ระยะห่างขนาดเหล็กเท่าไหร่อย่าพี่กดถามก็มีประโยชน์มากนะครับถือว่ามีประโยชน์ก็แล้วกันนะครับก็วางสองก้อนนะครับก็จะเป็นระดับนี้นะครับเดี๋ยวเทสเอามาวางให้ดูวางแบบนี้นะครับก็พี่กดก็จะรู้ตำแหน่งนะครับว่าวิธีการเจาะนะครับสองก้อนนะครับสองก้อนอย่างนี้นะครับ ก็นี่นะครับมาถึงวิธีการตัดอิฐนะครับผมก็ตัดไม่ยากตัดง่ายๆนะครับผมมาดูนะครับนี่นะครับพี่กดจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับยี่สิบสามเซนนะครับวิธีการตัดนะครับตัดให้รอบนะครับนี่พี่กดขีดแล้วนะครับหนึ่งด้านด้านนี้ด้านสองด้านสามด้านสี่สี่ด้านนะครับผม ซึ่งลักษณะนี้ตัดแบบนี้ออกมาแล้วมันก็จะง่ายๆนะครับนี่ แค่นี้เองนะครับผมเรียบเนียนสวยด้วยนะครับดูแนวนะครับอ่านี่ครับดูแนวนะครับก็นี่นะครับชั้นที่สองนะครับเราจะใช้ให้พี่กดนะครับผ่าอิฐนะครับมาลักษณะนี้นะครับเราก็จะทำการเชื่อมติดกับเหล็ก ตัวนี้ครับผม ก็นี่นะครับวิธีการนะครับลักษณะแบบนี้นะครับช่วยพยุงได้เยอะนะครับแค่นี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับกับการที่ไม่ได้เสียบเลยนะครับผมนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เราก็จะเชื่อมตรงนี้นะครับก็ที่เจาะให้ใหญ่นะครับก็จะเอาปูนอมอมอมเหล็กด้วยนะครับผมนะก็จะแน่นหนานะครับทุกๆสองชั้นนะครับผมสองก้อนนะครับก็คือหนึ่งก้อนสองก้อนเสียบเหล็กก่อขึ้นไปหนึ่งก้อนสองก้อนเสียบเหล็กปูนก็ไม่เปลืองนะครับก็การยึดเกาะนะครับนี่ครับดูนะครับเราสามารถดันเอาปูนเข้าไปในร่องอิฐได้เลยนะครับในร่องอิฐซึ่งคล้ายเป็นกระดูกงูนะครับสี่แถวนี้นะครับก็จะเป็นระดับเพื่อที่เราจะวาง กรอบวงกบนะครับผมที่เห็นเป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นระบบ interlock นะครับเป็นการล็อกปูนไว้ด้วยกับตัวสันตัวนี้นะครับ ก็นี่นะครับมาถึงขั้นตอนการติดตั้งวงกบนะครับผมจะเห็นว่าไม่ต้องเทเอ็นนะครับไม่ต้องมีเอ็นนะครับซึ่งอิฐ พันปีนะครับผมมีระบบ interlock ก็จะทำให้การที่เราตั้งวงกบนะครับไม่ต้องใช้เอ็นนะครับจะเห็นว่าข้างๆวงกบพี่ต้น เรียบเนียนสวยงามเลยแต่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวแคะแซะแงะจะใส่ หนวดนะครับผมหนวดซึ่งเสียบเข้ามาเชื่อมตรงนี้นะครับสองก้อนเสียบทีสองก้อนเสียบทีเหมือนกันนะครับผม วิธีการยึดวงกบกับอิฐพันปีนะครับผมนี่มาดูนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับผมก็พี่กดนะครับจะใช้ตัวคอนซอเจาะเหล็กนะครับเพื่อที่จะนำการยิงพุกลงไปฝังไว้เลยนะครับ นี่นะครับเราเจาะเข้าไปแล้วเราก็จะฝังพุกธรรมดานะครับนี่ นี่นะครับนี่มันก็จะเข้าไปอัดอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแน่นมากๆ สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับก็วิธีการฝังพุกธรรมดาที่อิฐพันปีนะครับผม ก็แข็งแรงนะครับเดี๋ยวแค่แงะจะฝังให้ดูด้านนอกด้วยนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ อิฐพันปีนะครับก็ประโยชน์นะครับมีเยอะมากมายนะครับอันนี้อีกหนึ่งประโยชน์นะครับก็เชิงชายนะครับสั้นขนาดนี้ฝนสาดแน่นอนนะครับดูดซึมน้ำต่ำมาก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอิฐที่อุ้มน้ำนะครับผนังด้านในที่เราทาสีไว้จะเกิดการพองนะครับผมพองแล้วก็ลอกล่อนก็เสียหายต้องทาสีใหม่นะครับแต่อันนี้นะครับไม่ดูดซึมน้ำก็น้ำก็จะไม่เข้าผ่านเข้าไปง่ายแล้วกันนะครับพูดกันง่ายๆถ้าใครอยากดูวิธีการฉาบบนอิฐพันปีแบบนี้นะครับที่เขาทำร่องหวีเอาไว้นี่เอาไว้ให้ฉาบนะครับถ้าอยากดูคอมเมนต์ไว้นะครับผมแค่แง่จะมาฉาบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงฉาบยากฉาบง่ายฉาบติดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับคอยดูนะครับผมก็ตอนนี้นะครับแคะแซะแงะจะเจาะพุกนะครับพุกนะครับพุกอะไรนะครับอันนี้แคะแซะแงะจะเอาพุกธรรมดาพุกพลาสติกมาเจาะที่อิฐเลยนะครับแล้วแขวนของให้ดูว่าจะอยู่ไหมนะครับผม ใส่พุกธรรมดาพี่กดขอค้อนหน่อย นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ พอเดี๋ยวตีมือ อันนี้จะให้ดูความแข็งแรงแล้วกันก็อันนี้แคะแซะแงะนะครับก็จะทำการ ใช้นะครับผมถังแก๊สนะครับว่ารับน้ำหนักไหวไหมนะครับเฉพาะถังเปล่าก็หนักแล้วนะครับมีแก๊สด้วยนะครับพี่กดบอกแก๊สไม่หมดนะระวังนะครับผมระวังจะล่วงทับ ยกเกาะอย่างนี้เลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ นี่นะครับผมก็น้ำหนักนะครับผมก็รับได้สบายๆนะครับสำหรับวิธีการเจาะพุกแบบนี้นะครับผมก็พุกผนังอิฐพันปีนะครับผมก็ความแข็งแกร่งของตัวอิฐนะครับผมก็สุดยอดนะครับสีอิฐนะครับผมอันนี้นะครับสามารถก่อโชว์ได้นะครับก่อโชว์ได้เลยนะครับก็พยายามนะครับถ้าก่อโชว์นะครับต้องให้เอี่ยมหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่อันนี้แคะแซะแงะจะก่อแล้วก็ฉาบใครอยากดูนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเวลาจะปูกระเบื้องไม่ต้องฉาบก่อนนะครับปูกระเบื้องใส่เข้าไปได้เลยนะครับถ้าใครนะครับสนใจจะสั่งซื้ออิฐพันปีนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ไทยวัสดุโฮมช็อปและร้านค้าทั่วประเทศไทยนะครับผมจะไปซื้อเมืองนอกไม่ไม่มีนะครับเอาเมืองเอาประเทศไทยก็พอนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ